สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ มาแล้วนะครับ เทรดแบบสันติวิธีนะฮะ TRADETALK ของเรา ประจำทุกวันวันอังคารนะครับ วันอังคารแบบนี้ เราปรับเปลี่ยนเนาะ มาเจอกันทุกวันอังคารนะครับ เจอเยอะไปเดี๋ยวเบื่อหน้ากันสักเปล่าๆนะ โอเค ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ เป็น TRADETALK ตอนที่ 61 แล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับ จิตวิทยาในการเทรดสำหรับคนที่ ยังไม่เริ่มเทรดสักทีนะฮะ โอเคสักครู่นะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ เทรดแบบสันติวิธีนะครับ กับ เพจเทรดแบบสันติวิธีบริบทเอฟเฟกต์ forex ยิงยางนะครับ แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธี TRADETALK มาแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง เนี่ยเทรดภาคบังคับ อะไรคือเทรดภาคบังคับนะ คือมันมี ลูกศิษย์หรือคนที่สอน แล้วมันก็เหมือนกับว่า ผมก็ถามนะว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่เริ่มเทรดสักที ทำไมยังไม่เทรดสักที ทำไมยังแบบ ยัง มีจุดไหน หรืออะไรที่เรายังไม่ได้สอนไป หรืออะไรยังไม่แนวคิดนะฮะ ก็คือ คำถาม คำตอบมันก็จะมีพวกประมาณว่า ยังไม่รู้จะเทรดไง คือยังไม่รู้จะเริ่ม หรือ ไม่มีเวลา หรืออะไรก็ตามนะฮะ ด้วยเหตุผลต่างๆนานา ก็คือ ดังนั้นเนี่ยผมลองมาคิดนะ ผมมาคิดนะ ลองเอามาแบบว่า แล้วส่วนใหญ่รู้สึกส่วนใหญ่เป็นพวกแบบ มนุษย์ทำงานหรืออะไรเงี้ย มนุษย์เงินเดือนเงี้ย ผมก็เลยแบบว่าลองมาคิด คนส่วนใหญ่ถ้าเขาเป็นพวกแบบฟรีแลนซ์หรือพวกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเทรด แต่ว่าพวกที่เป็นแบบทำงาน routine หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะพอแบบ เขามองเห็นรายได้ของเขาอยู่แล้วมั้งเขาก็เลยแบบไม่สนใจที่จะมาเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือสนใจที่จะเรียนรู้มีทุนในการเรียนรู้แต่ว่าไม่ลงมือทำไม่อะไรสักที ผมเลยลอง จำแนกนะครับจำแนกเอาเราลอง เปรียบเทียบการเทรดกับคนทำงานเนาะ คนทำงานออฟฟิศ กลุ่มคนนี้จะเป็นกลุ่มคนลักษณะย้อนแย้งคือ เป็นกลุ่มที่ ต้องมีนายต้องมีอะไรแต่ว่าไม่ชอบให้ ใครมาเป็นนายไม่ชอบให้ใครมาบังคับไม่ชอบให้ใครมาทวงถามตามงานนั่นนู่นนี่ แต่คนส่วนนี้ก็เป็นคนส่วนใหญ่ที่ก็ยังทำงานอยู่นะครับทำงานเป็น office time เป็น officer อยู่นะ ผมจำแนกได้เป็นคนสองกลุ่มนะครับคนกลุ่มแรกคือคนที่ รู้ตัวว่าตัวเองจะทำอะไรรู้ว่าต้องการอะไรนะครับ แต่ว่ามีเหตุจำเป็นนะครับ คือมันก็เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องรายได้แหละ ผมมองนะเอาพื้นฐานเรื่องรายได้เป็นหลัก คนกลุ่มแรกก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาไม่สามารถ เสี่ยง ต่อรายได้ ประจำ คือยังไงครับคือพอมีรายได้ประจำเนาะ โอเคแหละพอมีพนักงานเป็นพนักงานเงินเดือนรายได้ประจำความเสี่ยงมันน้อยกว่าอยู่แล้วความเสี่ยงมันน้อยกว่าคนที่แบกรับความเสี่ยงแทนเราก็คือเจ้าของบริษัทเนาะ โอเคแหละเราอาจจะมีความเสี่ยงในการถูกปลดถูกเลิกจ้างถูกอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเราอยู่ในเวอยู่ใน position อยู่ในงานที่ธุรกิจมันยังไปได้ต่อความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงนะครับ ฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงก็คือ มันอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผิดทำงานแบบไหนผิดหรือถูกนะเพียงแต่ว่า คือยังไงอะบางคนเขาไม่สามารถมีความเสี่ยงได้จริงๆเขามี สิ่งที่ต้องคือรายรับที่ต้องแน่นอนจริงๆแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ มันเราว่าไม่ได้หรอกถ้าเขาว่าอยู่ดีไม่พลิกตัวออกมาทำเองหรืออะไรก็ตามนะครับที่ยังเป็นลูกจ้างอยู่นะ ก็คือเขาไม่สามารถเสี่ยง กรณีการปรับเปลี่ยนรายได้ประจำต่างๆนานานะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ อีกกลุ่มคือ มีฐานะมีพื้นฐานรายได้ที่ดี นะครับเพียงแต่ว่า เขาอยากทำงานแต่เขาไม่สามารถ บังคับตัวเอง ให้ทำงานได้ คือ กลุ่มที่ มีรายได้ สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงาน แต่ เหมือนกับว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เรียกว่าอะไร มีรายได้ มีพื้นฐานครอบครัวที่ดี แต่ว่าไม่สามารถบังคับตัวเองให้ทำงานหรือทำอะไรออกมาได้ เขาถึงต้องมาทำงานอยู่บริษัท เพื่อให้คนอื่นบังคับ เขาทำงานอีกทีหนึ่ง นะ ทีนี้ครับ ถ้าคนกลุ่มนี้ สามารถบังคับตัวเองได้ ตัวเองให้ทำอะไรก็ตามนะครับ เขาก็จะเป็นเรียกว่าอะไรครับ หลุดมาถึงฝั่งเจ้าของกิจการ และคนกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดหลุดเขามีพื้นฐาน เขาสามารถสร้างพื้นฐาน รายได้ได้ เขาก็จะหลุดออกมาเป็นเจ้าของกิจการ คนที่ทำงานประจำส่วนใหญ่นะครับ ที่เขารู้จักวางแผน รู้จักอะไรตั้งแต่ต้น เขาจะ ส่วนใหญ่หลุดมาเป็นเจ้าของกิจการ อันนี้ผม แค่เปรียบเทียบเนาะในเชิงทำงาน ทีนี้การเทรดก็เหมือนกันครับ ทำไมผมถึงใช้การว่าคำว่าเทรดภาคบังคับ เพราะว่า คุณเคยได้ยินวิชาบังคับไหม เงื่อนไขของวิชาบังคับคือ ถ้าไม่เรียน ไม่จบ เราถูกด้วยวิชาการเรียนการสอนของบ้านเรา มันมีวิชาบังคับ บังคับแกน บังคับหลักอะไรก็ตามนะครับ เราถูกปลูกฝังของคำว่าบังคับ ถึงแม้ในใจเราบอกว่าไม่อยากให้ใครมาบังคับ ไม่อยากให้ใครมาบงการในชีวิต แต่ความจริงแล้วถ้าไม่มีใครบังคับเรา เราก็ไม่เริ่มที่จะทำอะไร ฉะนั้นเหมือนกันนะครับ การเทรด ทำไมผมถึงบอกว่าเทรดภาคบังคับ นะครับ การเทรดภาคบังคับ ผมมองว่าการเทรดคือวิชา ที่บังคับ เราต้องบังคับตัวเอง อย่างเช่นในอาทิตย์หนึ่ง สมมุติตอนนี้ผมยกตัวอย่างของผมนะ ยกเป็นตัวอย่าง บางวันมันไม่มีคู่เข้าบางวันไม่มีคู่จริงมันทำให้เราเสียนิสัยเสียวินัยแต่ ผมมีตัว อย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบังคับตัวเองให้เทรดทุกคืนนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืน การเทรดภาคบังคับของผมก็คือ คืนวัน อังคารนะครับ จนถึงวันพฤหัส ให้เทรด4วัน พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตที่ผมต้องบังคับตัวเอง ว่าให้เทรดเพราะว่าบางอันมันผมเทรดแบบเขาเรียกว่าอะไร day trade นะเทรดแบบ day trade ก็คือ time frame day time frame day อ่ะเราไม่ได้เข้าทุกวันอยู่แล้วเราแค่ได้เดโมนะครับ แต่การเทรดเนี่ย คือ เข้าใจนะครับว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันใช่ แต่ว่าด้วยความไม่ต่อเนื่อง บางคนมันไม่สามารถ บังคับตัวเองได้หรือไม่สามารถ control ตัวเองได้เลยต้องมีการเทรดเพื่อให้คุณ กลับมาสู่การเทรดกลับมาสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกระตุ้นเตือนว่าคุณเนี่ยยังไงคุณก็ต้องกลับมาเทรด บางทีผมจบไม้ ที่เป็น day ไปจบไปปุ๊บ ก็ไม่มาสนใจมันละ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นนะครับการเทรดบ้าบังคับ ทำเป็นวิชาเลยครับ เรามีวิชาอะไรนะ วิชาเลือกเสรีนะครับแล้วก็มีเทรดเสรี อันนี้อยากเทรดเมื่อไหร่ก็เทรด แต่สุดท้ายนะครับในการจบหลักสูตรคุณต้องเทรดภาคบังคับประมาณนี้คือ เหมือนตั้งให้ตัวเองอะครับตั้งให้ตัวเองว่า อย่างสมมุติว่าเมื่อวานคืนวันอังคาร อันนี้บอกตามตรงผมไม่ได้เทรดเพราะผมกลับมาแล้วผมเพลียแล้วหลับเลย ทีนี้มันก็กลายเป็นข้ออ้างว่าเราเพลียเราหลับเราเลยไม่ได้เทรด ทีนี้ ถ้าเราไม่ลงโทษตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่ลงโทษตัวเอง ผมทำการลงโทษตัวเองด้วยวิธีไหนรู้ไหมครับ ผมลงโทษตัวเองด้วยวิธีการว่าถ้าคืนไหนไม่ได้เทรด ต้องเอาเงินจำนวนหนึ่งไป invest กับ อย่างอื่นหรือเติมพอร์ตหรือ invest กับอย่างอื่นทันที เพื่อเป็นการลงโทษตัวเองที่ตัวเองไม่ เทรดคือไม่ยอม invest ไม่ยอมลงทุน ยิ่งผมเป็นคนที่ต้องแบบว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นะครับมีสอน private อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นคนที่แบบว่าแนะนำคนอื่นด้วยถ้าตัวเราเองไม่แบบว่าไม่เทรดให้อย่างต่อเนื่องไม่ฝึกวิชาอย่างต่อเนื่อง มันก็ไม่ดีกับตัวเราแล้วไม่ดีกับผู้เรียนด้วยนะครับส่วนเทรดเสรีเนี่ยผมก็เทรดแบบ เทรดตามใจครับ เทรดตามใจ วันไหนอยากเทรดก็เทรด วันไหนคู่เงินน่าเข้าไม่น่าเข้าก็เทรด นะ แต่ยังไงการเทรดภาคบังคับอะผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องมี ยิ่งตอนเริ่มเทรดแรกๆอะครับ ผมแนะนำเลยว่าคุณต้องบังคับ การเทรดภาคบังคับของคุณว่า โอเค มันอาจจะไม่ทุกวันก็ได้ แต่วันนี้ คุณกำหนดเลยครับว่าคุณจะดูกราฟวันอาทิตย์ แล้ววันจันทร์คุณเริ่มเทรด หรือคุณดูกราฟเย็นคืนวันจันทร์ แล้วคุณเริ่มเทรดตั้งแต่คืนวันจันทร์ แล้วคอยไปปิดออเดอร์ วันศุกร์คืนวันศุกร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณลองดีไซน์หลักสูตรของตัวเองนะครับ แล้วให้มันเป็นการเทรดภาคบังคับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับทำ exam ทำ exam คือ คุณก็ต้องกำหนดว่า เดือนนี้เป้าหมายเท่าไหร่ อย่าลืมครับ เรื่องเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ เดือนละ 1% ปีละ 12% โอเค จบ อย่างตัวนี้พอร์ต เดี๋ยวผม เคยเห็นละ บางคนอาจจะเคยเห็นละว่าแบบพอร์ตที่แบบเดือนละ 1% ของผมเนี้ย ก็คือผมบอกว่า เราแค่ทำแล้วเดือนละ 1% ปีหนึ่งมันก็ 12% อะไรอย่างเงี้ย มันมากกว่าพวก เงินฝากอะไรทั้งหลายแหละนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ผมแนะนำคือ ยิ่งคุณยิ่งอายุน้อยนะครับ ยิ่งคุณยิ่งอายุน้อย ยิ่งคุณภาระทางการเงินไม่มาก ผมอยากให้เริ่มเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะต้อง ผมอยากให้ตัวเนี้ยการเทรด forex เนี่ยเป็นหนึ่งใน asset ของคุณ asset คือ ทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ถึงแม้เป็นทรัพย์สินที่มีความเสี่ยง คุณบอกว่าเทรด forex มีความเสี่ยง ใช่ครับ มีความเสี่ยง แต่ถ้าเราคุ้นชินกับมัน มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือของมัน ความเสี่ยงนั้นมันก็จะน้อยลง เหมือนเวลาเราขับรถ ขับรถคือความเสี่ยงไหม ขับรถก็คือความเสี่ยง แต่ถ้าคุณขับบ่อย คุณมีความเชี่ยวชาญ ความเสี่ยงในการขับรถก็น้อยลง เช่นกันครับ สิ่งที่เปิดเผยที่สุด อสังหา หุ้น อสังหาเนี่ย คุณบอกมีความเสี่ยง ใครบอกไม่มีความเสี่ยงไม่มีนะครับ มีความเสี่ยงหมด LTF ปัจจุบันมีนะฮะ ลบ 50% หนักกว่าคุณเทรด forex อีก นะ ดังนั้นถ้าคุณเชี่ยวชาญอย่างอื่นผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าคุณอยากศึกษาตัว forex ผมก็อยากให้มันเชี่ยวชาญ แล้วก็ ให้มันเป็นหนึ่ง การศึกษาก็ให้มันเป็นหนึ่งในการวิชาภาคบังคับในชีวิตของคุณ เพื่อว่าวันหนึ่งคุณอาจจะเห็น forex เนี่ยเป็น asset อย่างหนึ่งของคุณ บอกว่าทำหนังสือนะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือเป็น asset เหมือนกันเป็น passive income เหมือนกันผมก็บอกว่าหนังสือบางทีก็มีความเสี่ยง คนที่ขายไม่ออกล่ะหรือยังไงล่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็คือการลงทุนเหมือนกันคุณลงทุนพิมพ์หนังสือร้อยหนังสือ20,000 บาทคุณพิมพ์ไป100เล่ม ถ้าคุณขายได้50ถ้ามันก็ยังพอเท่าทุนก็ยังแค่เท่าทุนนะครับแต่การ forex เหมือนกันคุณลงไป 20,000 แต่ถ้าคุณได้กำไรเดือนละ 1% คุณก็ได้กำไรละ 2,000 กว่าบาทก็คือประมาณ ก็คือได้กำไรแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ มันจะเป็นกึ่ง ผมว่ามัน active น้อยกว่าการทำงานนะด้วยผมตอบแทนนะครับผมว่ามัน active น้อยกว่าการทำงาน นะ แต่ว่าถ้าออกไป full time อันนี้คุณต้อง active เยอะหน่อยแล้วมันก็จะเครียด นะเลยต้องมีช่องทางอย่างอื่นในการเป็น IB การเป็นแบบ คนสอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มกระจายความเสี่ยงไปแต่ว่าด้วยรากฐานของการเทรด forex เนาะ ก็คือถ้าคุณไม่อยากให้บังคับคุณใครบังคับคุณนะครับคุณก็ต้องบังคับตัวคุณเองนะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่บังคับตัวคุณเอง คุณจะโดนคนอื่นเข้ามาบังคับแน่นอนครับ มันเป็นเรื่อง มันเป็นแฟกต์ที่เลี่ยงไม่ได้นะ เหมือนคุณบังคับคุณตื่นนอนบางทีคุณตื่นนอนเพราะว่าไม่ใช่ตัวคุณอยากบังคับเพราะว่างานบังคับเพราะว่าต้องไปประชุมต้องไปนู่นไปนี่ ถ้าคุณไม่ happy กับชีวิตแบบนั้นคุณลองบังคับตัวเองครับโดยรู้สึกว่า มันต้องใช้การบังคับตัวเอง นะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใครมาบังคับคุณ คนบอกว่าคนชอบอยากมีชีวิตอิสระอยากไม่ชอบให้ใครบังคับเนี่ย ย้อนแย้งครับตราบใดที่คุณยัง ปล่อยให้คนอื่นมา control ปล่อยให้คนอื่นมาเป็นตัวบังคับให้คิดถึงรู้สึกกลัวคนอื่นที่แบบว่าแบบ ทำให้เราต้องตื่นนอนไปทำงานกลัวไปประชุมไม่ทันกลัวนั่นกลัวนี่กลัวสิ่งอื่นไม่ใช่กลัวตัวเอง แทนที่จะมองว่า เรากลัวตัวเองเสียวินัยเรากลัวตัวเองไม่มีวินัยเรากลัวตัวเองไม่มีความรู้เรื่องนี้ เราก็ใช้จุดนี้ในการบังคับตัวเองและกำหนดเลยนะครับวิชาเทรดภาคบังคับของคุณเอง และออกแบบดูนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ อย่าให้ใครมาบังคับคุณนะครับย้ำนะครับอย่าให้ใครบังคับคุณคุณต้องบังคับตัวคุณเอง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันอาทิตย์หน้าที่ทุกช่องทางนะครับ